ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 14 เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจนนี่คอสเนอร์พรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับทางกรันด้าอีกครั้งในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยงานนี้จะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะในปี 2020 ครั้งที่ 2 โดยจะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดี ตี 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะเป็นคู่ของแมนยูปะทะกับทางกรันด้าที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของแมนยูนั่นเอง เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เริ่มจากฝั่งทางแมนยูกันก่อนก็แล้วกัน โดยกันที่ทางลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็สกอตแม็กโชเมเน่พาเรตติดโทษแบนและไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ ในเกมนี้พวกเขาเพิ่งได้แค่เอริกบายี่กลับมาจากการกักตัวจากการรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์แต่คาดการณ์กันว่านาโรอมนะฮะโอเล็กนอชานั้นจะส่งอักเซลโตเซเบ้ออกสตาร์ทคู่กับทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเมื่อทางบายี่ร้างสนามไปเป็นเวลานาน โดยงานนี้มีความเป็นไปได้สูงที่ทางนารุอมนั้นจะ rotation แข้งตัวหลักส่งเมสันกรีนวูดออกสตาร์ทหลังเจ้าหนูทีมชาติอังกฤษทำ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับทางแดเนียลเจมส์หากตัวรุกทีมชาติเวลเรียกความฟิตได้ทันรวมทั้งยังเป็นโอกาสสำหรับทางอามัดเดียนโบรดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนมันยามาติสและก็ควรมาตา สุดภาพความพร้อมของทางฝั่งกราด้านั้นงานนี้โดมิงโก ดูอาเต้กระทางเยนเอเตกีติดโทษแบนสำหรับทีมเยือนโดยที่ทางลุยส์โซเรสหายจากการบาดเจ็บกลับมาเป็นทางเลือกแดนหน้าเป็นที่เรียบร้อยพร้อมโรเบโตโซดาโดที่พ้นโทษแบนพอดิบพอดี ส่วนการ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนั้นทางฝั่งแมนยูจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่ดาบิด เดเคอา อารอนบิสกา อักเตโตเซเบ้ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ อเล็กเชลเลส เฟร็ด เนมันยามาติส อามัดดิยันโล บรูโน่เฟอร์เนส พอลป๊อกบา และก็เมสันกรีนบูช ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงของทางฝั่งกราด้านั้นจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกัน ก็ได้แก่ ดาบิดซิวา ดิอาส ซันเชส บาเยโค เนบา โกนาลอน เอเรล่า ปูเอสตา มอนโตโร เคนเนดี และก็โซนาโด ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนั้น ทางฝั่งของทางแมนยูของเรานะฮะ งานนี้ก็จะมีวันที่ 19 มีนาคม แมนยูชนะเอซีมิลานไป 1-0 วันที่ 12 มีนาคม เลสเตอร์ซิตี้ชนะแมนยูไป 3-1 วันที่ 5 เมษายน แมนยูชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป 2-1 วันที่ 9 เมษายน กราดาแพ้แมนยูไป 0-2 และวันที่ 11 เมษายน สเปอร์แพ้แมนยูไป 3 ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทางกราด้านั้นงานนี้นะฮะก็จะมีวันที่ 19 มีนาคมโมชนะกราด้าไป 2-1 วันที่ 11 มีนาคมบาเลนเซียชนะกราด้าไป 2-1 3 เมษายนกราด้าแพ้บียาริอันไป 0-3 วันที่ 9 เมษายนกราด้าชนะแมนยูไป 0-2 และวันที่ 11 เมษายนนะฮะบายาโดริกแพ้ทางกราด้าไป 1-2 โดยแมนยูได้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมชนะไป 5 เสมอ 0 แพ้ไป 1 ยิงได้ 10 ประตูและก็เสียไป 5 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 6 นัดหลังสุด ส่วนทางกราด้านั้นชนะไป 2 เสมอ 0 แพ้ไป 4 ยิงได้ 5 ประตูและก็เสียไป 10 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 6 นัดหลังสุดนั่นเองเป็นว่างานนี้ไม่ขออะไรมากมายนะผมงานนี้ขอแค่เข้า win-win ก็พอนะฮะขอแค่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ก็ได้นะครับผมในเกมนี้สู้นะครับผมแมนยูของเราทุกคน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูแมนซิตี้เชลซีมีหนาวดอร์ทมุนด์สาขา 2 ออกโรงมั่นใจได้ตัวฮาแลนด์ร่วมทีมอย่างแน่นอน โดยงานนี้ที่ผมทางเดลี่เมลรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันออกมาแสดงความมั่นใจว่าพวกเขานั้นจะสามารถคว้าตัวเอริกบาลฮาแลนด์ดาวยิงนอร์เวย์ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมได้อย่างแน่นอนหากหัวหอกรายนี้ยังคงคู่ค้าแข่งในเยอรมนีต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล โดยก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าทีมเสือใต้มักจะคว้าซูเปอร์สตาร์จากทางทัพเสือเหลืองไปร่วมทีมด้วยชนิดด้วยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ มาริโอ กิเซ่ แมตต์ ฮูเมส และก็ทอสเทน ฟริงจนเคยถูกสื่อในประเทศล้อเลียนให้เป็นดอร์ทมุนด์สาขา 2 มาแล้วโดยตามการรายงานระบุเลยว่าบาเยิร์นนั้นจะเข้าร่วมวงล่าลายเซ็นของฮาแลนด์คนนี้ด้วยเช่นกันหากศูนย์หน้ารายนี้ยังคงค้าแข้งอยู่กับทางต้นสังกัดเดิมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งนั่นจะทำให้ค่าสัญญามูลค่า 65 ล้านปอนด์ที่ระบุไว้มีผลทันทีในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 โดยการสัญญาดังกล่าวทำให้แชมป์เก่าบุนเดสลีกานั้นพร้อมจะเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนะฮะที่จะสานต่อความร้อนแรงของอดีตทางแข้งซักบวกรายนี้โดยจะนำเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเลวันดอฟสกี้ที่อายุกำลังจะย่างเข้า 33 ปีในช่วงเดือนสิงหาคมที่ถึงนี้ อย่างไรก็ตามฮาแลนด์เนี่ยมีข่าวผูกพันกับทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปทั้งบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดรวมไปถึงอีกหลายทีมในภารกิจทั้งแมนซิตี้แมนยูกระทั่งถึงเชลซีนั่นเอง ก็เป็นว่างานนี้นะผมทางบาเยิร์นมิวนิกนะฮะก็โดดมาร่วมแจมซะอย่างนั้นนะครับผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเออร์ลิงบาลฮาแลนด์คนนี้ดูแล้วจะไม่จบง่ายๆซะแล้วงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แทนเดเคอาหรือไม่แมนยูเล็งจะคว้าตัวจอมหนึบร่วมลีกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้แทนเดวิด เดเคอาหรือเปล่านะฮะเมื่อทางแมนยูของเรายอดทีมของแดนผู้ดีตกเป็นข่าวมีแผนที่จะคว้าตัวนายทวารทีมคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ปีศาจแดงแมนยูของเรานะผมทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวมาว่ามีแผนที่จะคว้าตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารคนสำคัญของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ โดยเป็นที่เข้าใจกันนะผมว่าเอมิเลียโน มาร์ติเนสย้ายทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมาสู่ทัพสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 870 ล้านบาทพร้อมกับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีส่วนให้สโมสรต้นสังกัดทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมหลังเก็บไปแล้วทั้งหมด 44 แต้ม จากทั้งหมด 30 นัดรั้งอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนณเวลานี้ โดยจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวนั้นทำให้ทางอิมิเลียโน มาร์ติเนส วัย 28 ปีชาวอาร์เจนตินาไปเตะตายอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่คาดกันว่าจะมีการขยับผู้เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งคาดกันว่าจะเป็นดาบิด เดเคอา นายทวารชาวสเปนที่ตอนนี้ดูเหมือนจะสูญเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับทางดีน แฮนเดอร์สันและกลายเป็นว่าจากการที่ได้ลงเฝ้าเสาแค่รายการในยูฟ่ายูโรปาลีกเท่านั้นโดยในลีกตอนนี้ดีน แฮนเดอร์สันได้ลงเฝ้าเสาแทนรวมถึงเกมนัดสำคัญล่าสุดที่บุกเอาชนะไก่เดือทองทางด้านฮอตสเปอร์ไป 3-1 ที่แทบจะบ่งบอกว่าทุกอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นมือหนึ่งต่อไปแทนดาบิด เดเคอาก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เรื่องอะไรกันเนี่ยแมนยูครองที่1ในลีกใหญ่ของยุโรปเลยนะ โดยในฤดูกาลนี้แมนยูถือว่าเป็นทีมที่สามารถกอบโกยคะแนนจากเกมที่ตามหลังไปก่อนได้เยอะที่สุดหากเทียบกับ 5 ลีกใหญ่ของยุโรปโดยทำได้ดีกว่าทางบาเยิร์นมิวนิกถึง 6 แต้มกันเลยทีเดียวโดยแมนยูของเราสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นทีมที่เก็บแต้มจากการตามหลังไปก่อนได้มากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปในซีซั่นนี้ซึ่งก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันลาลีกาสเปนคาโชเซราตรีและก็ลีกเอิงฝรั่งเศสจากการทำได้ถึงทั้งหมด 28 คะแนน โดยซีซั่นนี้ทีมของทางกุนซือนารุอมนะครับได้รับคำชมมาว่าเป็นจอมคัมแบ็กของพรีเมียร์ลีกหลังจากที่พลิกสถานการณ์ได้หลายต่อหลายครั้งอย่างล่าสุดถึงแม้ว่าจะตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปก่อน 0-1 แต่ก็มารัวถึง 3 ลูกในครึ่งหลังจะทำให้ชนะไปได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยไปแล้วว่าพวกเขาคือทีมที่เก็บแต้มจากเกมที่ตามหลังไปก่อนได้มากที่สุดของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2020 แต่ตอนนี้มีการเปิดเผยมาว่าพวกเขานั้นเป็นเบอร์หนึ่งในด้านนี้หากเทียบกับ 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปด้วยกัน ทั้งนี้อันดับที่ 2 ในชาร์ตนี้ได้แก่บาเยิร์นมิวนิกที่พลิกสถานการณ์จนเก็บแต้มไปแล้วรวมทั้งหมด 22 คะแนน ส่วนที่ 3 ก็ได้แก่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ทำไปได้ทั้งหมด 17 แต้ม ซึ่ง 5 ทีมจาก 5 ลีกใหญ่ของที่ยุโรปที่เก็บแต้มจากเกมที่ตามหลังไปก่อนได้มากที่สุด ประจำฤดูกาล 2020 นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังกฤษทำไปทั้งหมด 28 แต้ม 2 บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีทำไปทั้งหมด 22 แต้ม 3 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมนีทำไปทั้งหมด 17 แต้ม 4 เลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษทำไปทั้งหมด 16 แต้ม และก็ 5 นะผมอินเตอร์มิลานจากทางอิตาลีทำไปทั้งหมด 14 แต้มนะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้แมนยูของเรานะฮะ ติด 1 ใน 5 นะผม และก็เป็นอันดับที่ 1 ด้วยซ้ำไป ในฤดูกาลนี้ที่สามารถกลับมาเก็บแต้มได้ หรือว่าผีคืนจากหลุมนั่นเองนะฮะ โอ้โห ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง ฟอร์มแมนยูของเราสุดพีคเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ